สวัสดี FC ทุกท่าน วันนี้ลุงเหิมป้าเทาพามาชมดอกมะม่วงค่ะ ดอกมะม่วงเนี่ยดกมากๆเลยมาชมกัน ไม่รู้จะติดลูกกี่ดกหรือเปล่านะคะ อันแต่ดอกอะเยอะมาก แต่รอดูผลงานนะคะ ลูกจะติดเยอะหรือเปล่า ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงจะเข้าหน้าหนาวจะเข้าหน้าแล้งนะคะ ช่วงมกรากุมภามีนานี่จะเป็นช่วงฤดูฝนชะช่อมะม่วงนะคะ ฤดูนี้จะทำให้มะม่วงเราติดเยอะหรือเปล่านะคะ ลองดูช่วงเวลาฝนชะช่อเนี่ยค่ะ จะทำให้ลูกมะม่วงติดออกเป็นลูกให้พวกเรากินนะคะ รอชมนะคะ FC ขอบคุณมากนะคะที่รับชมลุงเหิมป้าเทา Channel ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ